ตอนที่ 15 เดินทางสู่ภูเขาซุยหนีซัน โปรยทานข้าวเปลือกผ่านเขาจ้าวอีกา เมื่อไต้ซือเมี่ยวซ่านตระเตรียมสัมภาระเสร็จ ก็พร้อมจะออกเดินทางสู่ภูเขาซุยหนีซันเพื่อสืบหาบัวหิมะ เหล่าภิกษุณีพากันออกมาส่งเสด็จ เหล่าพสกนิกรที่ได้รับการสงเคราะห์จากพระองค์ พอได้ข่าวว่าพระองค์จะไปจากวัด ต่างพามาห้อมล้อมจับมือไม่ยอมให้พวกเขาจากไป ต่อมาไต้ซืออธิบายให้เขาเข้าใจว่าไปไม่นานก็จะกลับมา เหล่าพสกนิกรจึงโล่งใจ อีกทั้งเห็นทั้งสามตั้งใจแน่วแน่ พวกเขาจึงพากันหาธูปหอมแล้วเดินตามไปส่ง มาถึงไกล5 ลี้แล้วได้รับการห้ามปรามจากไต้ซือเมี่ยวซ่านให้หยุดแค่นั้น จึงได้ยินยอมแยกย้ายจากไป จากนั้นทั้งสามก็มุ่งหน้าสู่ทางทิศตะวันตก พวกเขาเดินทางกลางวันพักแรมกลางคืน เมื่อท้องหิวก็มีชาวบ้านนำอาหารเจมาถวาย ผ่านไปหลายวันยังคงปลอดภัย พอมาถึงเที่ยงวันของวันที่ 7 เชิงเขาลูกหนึ่ง มีลักษณะสูงชันไม่สามารถเดินทางไปได้ จึงได้ลัดเลาะมาตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยวไปมา ซึ่งมุ่งสู่ทางทิศใต้ ทั้งสามเห็นเป็นทางพอที่จะไปได้จึงเดินไปทางนั้น เลยทำให้ลืมไปว่าภูเขาซุยหนีซันอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะเดินไปหลงทางจึงเข้าสู่ป่าลึก เส้นทางสูงๆต่ำๆเดินลำบากมาก ยิ่งไปก็ยิ่งลึกขึ้นทุกที ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะออกพ้นป่ามาได้ ทั้งสามไม่ท้อถอย มุ่งมานะเดินไปข้างหน้า พอเห็นท้องฟ้าเริ่มมืด ก็หาทำเลที่เป็นชะง่อนหิน หลบตัวพักอยู่ใต้นั้น โชคดีที่ไม่พบเห็นอะไร พอวันรุ่งขึ้นฟ้าสางแล้ว จึงแบกสัมภาระเดินทางต่อ เดินอยู่อย่างนั้นอีก1 วันเต็มๆ จึงได้พ้นจากชายป่าออกมา พวกเขายังคงมุ่งไปทางทิศตะวันออก แต่ว่าสันเขาลูกนี้ทอดลงไปทางใต้ จึงเดินไปตามสันเขา เลยกลายเป็นมุ่งสู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โดยไม่รู้ตัว ยิ่งเดินก็ยิ่งไกลจากจุดหมายไปทุกที เป็นอย่างนี้อยู่อีก 6-7 วัน จึงได้พบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพราะตะวันตกดินแล้วต้องไปหาที่พักก็พบกับผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ยอมรับพวกเขาให้ค้างแรม หลังจากทานอาหารเจแล้วจึงถามพวกเขาว่าจะไปที่ไหน ไต้ซือเมี่ยวซ่านบอกจุดประสงค์ ผู้เฒ่าถึงกับร้องโอย แล้วพูดว่าพวกท่านอยากไปภูเขาซุยหนีซันแต่เดินผิดเสียแล้ว ตอนที่พวกท่านมาไม่ควรหันหัวเลยหัวเขามาทางใต้ ควรตรงตามทางไปทิศเหนือแล้ววกข้ามสามเหลี่ยมเขา จะเห็นทางสายใหญ่ที่มุ่งสู่ภูเขาซุยหนีซันโดยตรง ทำไมจึงไม่ทำเช่นนั้น กลับออกมาทางใต้จึงเลยมาที่นี่ เท่ากับเดินเลยมาตั้ง300 ลี้ หากไม่พบตาเฒ่าพวกท่านยิ่งไปก็ยิ่งห่าง สามคนได้มองหน้ากัน พูดว่า ท่านผู้เฒ่า ถ้าอย่างนี้พวกเราก็ต้องหวนกลับไปทางเก่า เมื่อผ่านหุบเขาทางใต้แล้วก็หันไปทางทิศเหนือถูกไหม ผู้เฒ่าว่าไม่ต้องหรอก เธอไม่รู้จักถนนบนโลกนี้ มีทางไปได้ทั่ว เพียงแต่จะใกล้หรือไกลเท่านั้น และทางหุบเขาใต้นั้นก็ไม่ปลอดภัยมีทั้งเสือสิงห์ป่าหมาป่าหมาในเต็มไปหมด ผู้ที่ผ่านทางนั้นต้องเป็นกลุ่มใหญ่ๆ พวกท่านผ่านมาได้อย่างปลอดภัยก็นับว่าบุญอักโขแล้ว ถ้าย้อนกลับไปก็อาจเข้าปากเสือ ไต้ซือเมี่ยวซ่านยกมือไหว้ที่หน้าอกพร้อมร้องว่าอามิตาพุทธ แล้วจึงพูดผู้เฒ่าว่า ผู้เฒ่าโปรดชี้แนะด้วย จะขอบคุณยิ่ง หากผู้เฒ่าโปรดชี้ทางไปสู่ภูเขาซุยหนีซันเพื่อให้เราได้ไปถึงโดยเร็ว จะได้กุศลสมบูรณ์ จะเป็นมหาบุญกุศลยิ่งนะเจ้าคะ ผู้เฒ่าว่า ทำไมจะไม่ได้เล่า พรุ่งนี้พวกเจ้าทั้งสอง พวกท่านออกจากที่นี่ ให้ไปทางถนนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เดินไปประมาณ50 ลี้จะมีภูเขาลูกใหญ่เรียกสันเจ้าอีกา เมื่อข้ามพ้นสันเขานี้ไปแล้วให้มุ่งไปทางทิศเหนือ เดินไปอีกประมาณ300 ลี้แล้วหันไปทางตะวันออกก็จะเป็นทางขึ้นสู่ภูเขาซุยหนีซัน แต่สันเขาเจ้าอีกานี่สิ ข้ามไปไม่ง่ายนัก เพราะบนเขาจะมีฝูงนกเจ้าอีกาอยู่ประมาณ200-300 ตัวใหญ่กว่านกอินทรีนิสัยดุร้าย ที่หมู่บ้านเชิงเขา เมื่อถึงเทศกาลเซ่นไหว้ เนื้อที่เอามาเซ่นไหว้ พวกเขาก็จะไม่รับประทานกัน เอาจะมาเสี่ยงโชคลาภดู เมื่อเซ่นไหว้แล้วพวกเขาเอาเนื้อเททิ้งไว้เชิงเขา แล้วมีนกอีกามากินถือว่าลางดี ถ้าไม่มีวันรุ่งขึ้นจะไปดู ถ้าเนื้อไม่เหลือ ก็ยังถือว่าโชคปานกลาง แต่ถ้ายังอยู่ถึงอีก3 วันนกไม่มากินถือเป็นลางร้าย จะเอาไปสับให้หมูหมากินเป็นการถอน อย่างนี้พวกเจ้าอีกานั้นจึงมีนิสัยชอบกินเนื้อ ในช่วงที่ไม่มีเทศกาลเซ่นไหว้จะไม่มีเนื้อกิน ก็จะจับพวกสัตว์ไปกินเป็นอาหาร หากมีคนเดินป่าอยู่แล้วมันก็หิว ก็จะมาจิกคนตายแล้วแบ่งกันกิน แถวนั้นก็ยังมีพิธีประหลาดๆ คือนับถือเจ้าอีกายิ่งกว่านับถือฟ้าซะอีก หากมากินสัตว์เลี้ยงของคนก็ไม่กล้าเข้าไปไล่ พวกนายพรานก็ไม่กล้ายิงนกเจ้าอีกา สัตว์ในป่าต่างๆ ก็ถูกกินไป พวกที่หนีก็หนีไป ดังนั้นการกินคนเลยเป็นเรื่องปกติธรรมดา คนที่ถูกเจ้าอีกากินแม้แต่ต่อสู้ยังไม่กล้า ปล่อยให้มันทึ้งกินตามสบาย ถ้าหากมีคนถูกเจ้าอีกากิน พวกเขาก็จะพูดกันว่า คนนี้ต้องทำเรื่องน่าอายไว้แน่ๆ จึงถูกลงโทษ ไม่เพียงไม่รู้สึกเวทนาสัตว์ ยังคิดว่าเป็นบาปกรรมของคนผู้นั้นได้ชำระ ทางนี้แม้จะอันตราย แต่ข้าคิดแทนพวกท่านแล้ว ซุยหนีซันนั้นก็มีแค่สองทางนี้ ทางหนึ่งก็คือหุบเขาทางใต้กับทางเจ้าอีกา ซึ่งก็อันตรายทั้งคู่ แต่ถ้าเทียบกันแล้วทางใต้อันตรายกว่า พวกเสือร้ายมีมาก เส้นทางเดินก็ไกลกว่า หลบหลีกลำบาก พวกเจ้าอีกาแม้จะดุร้าย แต่ข้ามสันเขาเพียง10 ลี้เท่านั้น ถ้าผ่านไปตอนกลางวันอาจไม่เจอพวกเจ้าอีกาก็ได้ พอดีช่วงนี้เป็นเทศกาลเซ่นไหว้ มีบางบ้านก็ทำพิธีแต่เนิ่นๆ พวกนกเจ้าอีกามีเนื้อกินกันแล้ว ถือว่าประจวบเหมาะ ก็จะไม่ได้รับอันตรายก็อาจเป็นได้ หยงเหลียนฟังแล้วหน้าซีดเผือก พูดว่าหนทางอันตรายเช่นนี้ เรียกพวกเราไปได้อย่างไรกัน นอกจากทางนี้ยังมีทางอื่นหรือไม่ ผู้เฒ่าว่าทางเล็กๆมีอีกมาก แต่ก็อันตรายกว่ากันแยะ ไม่ใช่พวกเสือสิงห์หมาป่า ก็ยังมีพวกภูตผีปีศาจ ยิ่งเลิกคิดที่จะไป เต้าซือเมี่ยซ่านตรัสว่า เจริญพร เจริญพร คำชี้แนะของผู้เฒ่าย่อมไม่ผิดหวัง พวกเราจะไปตามทางที่ท่านบอก หยงเหลียนเธอเลิกกลัวได้ พวกเราเป็นบรรพชิต นอกจากศรัทธาบำเพ็ญเพียร อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง กายเนื้ออันเป็นเปลือกนอกไม่ควรเหลือไว้ พวกเราไปครั้งนี้อันตรายมีมาก ใช่ว่าจะเป็นสันเจ้าอีกาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น หากเกรงกลัวไม่กล้าเดินหน้าแล้ว จะมีวันได้ถึงภูเขาซุยหนีซันหรือ ทุกอย่างมีพุทธานุภาพคุ้มครอง รับรองว่าจะข้ามสันเขาได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ก็ไม่ขอรบกวนท่านผู้เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าจึงอำลาแล้วเข้าห้องไป รุ่งขึ้น ลุกขึ้นทำความสะอาดที่นอนของตน ผู้เฒ่าก็ไปทำอาหารเช้าให้พวกเขา เราทั้งสามมาขอบคุณผู้เฒ่าแล้วก็ร่ำลาออกเดินทาง มุ่งหน้าไปสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเราคาดว่าหลังเที่ยงแล้วก็จะข้ามสันเขาเจ้าอีกา อย่าได้เกิดอะไรขึ้นเลย ฉะนั้นระหว่างทางไม่กล้าหยุดพัก พอตอนนั้นมองเห็นสันจะเขาเจ้าอีกาตระหง่านอยู่ข้างหน้า ป่าไม้เป็นป่าทึบ ต้นไม้หนาแน่น เห็นทางหญ้ามืดครึ้มมองไกลออกไปรู้สึกน่ากลัว เดินย่ำอยู่กลางดงใจอดสั่นระทึกไม่ได้ เดินไกลออกไปอีกหน่อยก็ถึงเชิงเขา พบทางเดินที่เป็นหิน ไต่ขึ้นไปได้ ทุกคนท่องพุทโธอยู่ในใจ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญ จนถึงสันเขาก็ยังไม่พบอะไร แม้แต่เงาของเจ้าอีกาสักตัวก็ไม่เห็น ทางจากนั้นเป็นทางลาดลงเขา เห็นลิบๆอยู่ข้างล่างเป็นหมู่บ้านใหญ่ ไต้ซือเมี่ยวซันตรัสว่า เจริญพร เจริญพร พวกเธอเห็นหมู่บ้านด้านหน้าไหม พวกเราไปถึงที่นั่นก็ดีแล้ว แม้ปากจะพูดอย่างนี้ขาทั้งสองเมื่อยล้าเต็มที ดีก็เป็นทางลาดลงเขาเบาแรงกว่าตอนขึ้นเยอะ เดินทางสบายนับว่าได้ระยะมากทางอยู่ ไม่ช้าก็มาถึงกลางเขา บริเวณนี้เป็นที่ราบกว้าง ต้นไม้กับหินก็ลดน้อยลงไป ตอนนั้นไต้ซือเมี่ยวซันกำลังหมดแรงเดินต่อไปไม่ไหว ระหว่างทางไม่พบอะไรก็รู้สึกสบายพระทัย โดยเฉพาะวันนี้ไม่พบนกเจ้าอีกาจึงพูดกับหยงเหลียนว่า พวกเราเดินทางวันนี้ได้ระยะทาง50 ลี้ ตอนนี้ฉันเมื่อยล้าหมดแรงเดินไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ทัศนียภาพสวยงามพวกเราพักสักครู่ดีไหม แม่อุปถัมภ์ก็พูดว่าฉันเองก็แย่แล้วพักสักหน่อยก็ดี หยงเหลียนไม่เห็นด้วยร้องขึ้นว่าท่านไต้ซือ เมื่อวานนี้ท่านผู้เฒ่าเรียกให้พวกเรารีบข้ามสันเขาไปอย่าได้เห็นแก่พักเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่ดี หม่อมฉันเห็นว่าตรงไปเลยจะดีกว่า แม่อุปถัมภ์ว่าเธอเอาอีกแล้ว พวกเราผ่านกันมาได้ตั้งเยอะไม่เจออะไร พักแค่ประเดี๋ยวเดียวจะมีเรื่องอะไร หยงเหลียนหมดปัญญาจึงโยนสัมภาระลงขณะกำลังนั่งลงบนก้อนหินทันใดนั้นเสียงนกเจ้าอีการ้องขึ้นทั้งสี่ทิศทำให้ทั้งสามคนตกใจ นั่นคือ พักเพียงชั่วครู่ เพียงแค่นั้นก็ตกใจ